สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับกับ Luxier Channel นะครับ ก็ พักนี้ไม่ค่อยมีคลิปอะไรลงไปอัพนะครับ ก็เลยกะว่าจะเอาคลิป Duel Challenge ในโหมดในเกมของ Call of Juarez มา เล่นสักหน่อยหนึ่งเพื่อไม่กระทุเอ้ยไม่ให้ Channel ว่างนะครับ แต่ว่าถึงว่างก็ไม่ค่อยมีคนมาดูอยู่แล้ว ก็คงไม่เป็นไรมั้งครับ ก็ ในโหมดใน Call of Juarez นะครับ จะมีแบ่งออกเป็น3โหมด ก็คือโหมดเนื้อเรื่อง โหมดตะลุยด่าน แล้วก็โหมด นี้นะครับ ก็คือโหมดของ โหมดดวลปืนของคาวบอยนั่นเอง ซึ่งการเล่นก็ ไม่มีอะไรมากครับ ทักมือทางซ้ายก็ต้อง เน้นไปจับที่ของไปจับปืนนะครับ ส่วน มือทางขวานะครับ ก็ต้อง เน้นให้มันโฟกัสนะครับ โฟกัสไปที่ตัวละครของศัตรูครับ คราวนี้นะครับ มันก็จะมี ส่วนที่เป็นช่วงที่เริ่ม อย่างเงี้ยครับ อ้ว <laughs> ไอโชว์ fail ตั้งแต่แรกเลยเหรอ พอดีไม่ค่อยมีสมาธินะครับ ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาโชว์อีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้ fail ขอพลาดไปหน่อยนึงขอโทษครับ อันนี้เราจะมาโชว์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วยังเรียกเสือกเรียกว่าโชว์ น้ำตาจะไหลขอแชร์ครับ นะครับ การซูมที่หัวเป็นสิ่งที่ดีครับ แล้วเราก็ต้องรอจังหวะนี้ครับ แล้วเราก็ปัง ยิงพลาดไปหน่อยอ่ะ น่าจะยิงหัว เห็นไหมโดนโอ๊ตโมโม่นำเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับคนต่อไปเลยดีกว่าครับ ไอ้อ้วน วันนี้แหละคือวันตายของแก อ๋อรู้จักฉันน้อยเกินไปแล้วนะจ๊ะ ฉันคือบัฟฟาโลบิล โอเคก็ ในเกมนี้นะครับ เนื้อเรื่องคือเกมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ก็ แป๊บนึงนะ อุ้ย วัตตี้ headshot สวยงามครับ <coughs> ซึ่ง ตรงนี้นะครับ ทำไมผมถึงต้องหยิบปืนมาหลังจากที่ ศัตรูหยิบปืนแล้ว คือเราต้องปล่อยให้ศัตรูหยิบปืน ถือปืนมาจับปืนก่อน แล้วเราถึงจะค่อยยิงนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ honorable kill ก็คือการฆ่าอย่างมีเกียรติครับ ก็คือปล่อยให้ศัตรูฆ่าก่อน แต่สุดท้ายกูก็เสือกชนะ <coughs> มาถึงคนที่3นะครับ รู้สึกว่าจะมีประมาณ 15-16 คนนะครับ ในโหมด duel ก็ถือว่า ไม่น้อยไม่มากจนเกินไป อยู่ในระดับที่เรียกว่าพอรับได้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด ในขณะที่เราโฟกัสอยู่เนี่ยครับ ถ้าเราไปโฟกัสตรงตัว มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ แต่ว่า เราควรจะมาโฟกัสตรงหัว โอ้ยหลบ โอ้ย โชคดีนะครับ ที่เขายิงไม่โดนนะครับ ไม่งั้นคนที่จะลงไปนอนกองจะกลายเป็นเราแทนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ <coughs> มาเล่นให้ดูเฉยๆ คนนี้ชื่อว่าเคอรี่บิล แต่ว่า เคอรี่ ก็คงจะกลายเป็นแค่ เคอรี่นะ รู้จักเคอรี่มาก เคอรี่มันก็คือ curry powder นะ กินแล้วก็อร่อยดีนะ เอ้ย ทำไมเราหยิบปืน เราโดน ตอนที่เขาหยิบปืนออกมาแล้ว เราโดนบล็อกไม่ให้เรายิงแล้วนะครับ รู้สึกแปลกมาก เอาครับ คนนี้นะครับ คนนี้เขาชื่ออะไรครับ คนนี้ชื่อจอห์นนี่ริงโก้นะครับ ริงโก้ เฮ้อ ถึงจะเก่งแค่ไหนก็โดนกูยิงตายหมดแหละครับ ทำปากมากอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนแม่งยิงตายก่อนละ เอ้ย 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 ใจเย็น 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 พุงสวยนะหนู เอ้ย ตื่นเต้น ตึกตัก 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 เอ้ย เอื้อ หยิบปืนมา ยิง อ๋อ คือถ้าถึงเราจะยิงเขาตายอะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรา โดนยิง เราก็ตาย มันก็ถือว่าเฟลครับ นะครับ คราวนี้ครับ เรามาดูกันอีกรอบนึงครับ ว่าคราวนี้เราจะยิงเขาได้หรือเปล่าครับ นะครับ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นครับ ว้า เอ้ย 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 ขอยิงหน่อยนะ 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 เฮ้ย กระตุก อึ๊บ ปัก โอ้ ไอ้ โดนยิงอีกแล้ว <coughs> เจ็บ เจ็บนี้จนวันตายครับ การ์ดที่โชว์เมื่อกี้ก็คือการ์ดชีวิตที่เราเหลืออยู่นะครับ ทำไมคนนี้ยาก ยิงยากจังวะ เพราะฝีมือกูกากนี่เอง ใจเย็น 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 สมาธิมา เมื่อสมาธิมาแล้วก็สามารถจะยิงเขาได้นะครับ อึ๊บ นี่ <coughs> พลาดไปหน่อยนึง ต้องขอโทษด้วยนะครับ เรามาดูชีวิตคนต่อไปกันบ้างนะครับ รู้สึกว่าคนนี้จะยืนนิ่งๆเลย ชื่อว่าเฮนรี่พลัมเบอร์ ความจริงอยากยิงไปโดนถังแก๊สแม่งอะ ซูมครับ ซูมครับ ปล่อยซูมไปครับ ประเด็นคือเมาส์แม่งไม่ชอบอยู่นิ่งๆอะ ควรจะ ให้เมาส์อยู่นิ่งๆนะครับ ถึงจะเป็นสิ่งที่ดี ฮึบ ฮึบ นี่ เต็มกระบาล เต็มกระบาลแต่เลือดไม่ไหลนะครับ ครับ คนนี้นะครับ เขาชื่อว่าอะไรครับ จอห์นเวสลีย์ ฮาร์ดิน ฮาร์ดินเลยเหรอ ขำกิ้งเลยฮะ เนี่ย ถึงขนาดเอาไพ่มาวางไว้ ใส่ไว้ตรงหมวกเลยเนี่ย สงสัยต้องขำกิ้งมากๆครับ อ๋อ ปืนสองกระบอกของแกอยู่ตรงนี้สินะ น่าเสียดายนะ แต่ว่าวันนี้คือวันตายของแกนะ ฮึบ ฮะ ปืนมึงเสียบอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมึงถึงไปหยิบ <laughs> ปล่อยเขาไปครับ <coughs> ปล่อยเขาไปครับ เฮ้ย ตาไปโดนอะไรมาครับ คิดเคอรี่ คิดจะขโมย ข้าวเคอรี่เหรอครับ ไม่ไหวเลยนะครับ แบบนี้ครับ คนนี้เขาโกงครับ ในฉาก story นะครับ เขาเอาปืน ใหญ่ยิงเราเลยครับ เราต้องปาไดนาไมต์ถึงจะรอด โอ้ <coughs> ก็ เหลือชีวิตเดียวครับ พลาดไปหน่อยนึง ฮึบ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  คือ ตรงส่วนนี้มันก็จะตรงส่วนโฟกัสกับตรงส่วน speed จะมีส่วนช่วยเรามากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมือไม่ไวพอก็จะ ไม่สามารถยิงได้ อึ๊บ นี่เรียบร้อย <coughs> ชีวิตดับไปแล้วนะครับ น่าสงสารเขานะครับ มาเจอมือปืนอย่างผมเนี่ย เอ้ย นี่มัน เอมเมด ดัลตัน เป็นคนเดียวกับคนที่เรา เอ้ย ไม่ใช่ เป็นน้องของคนที่เราจะต้องฆ่าใน ตัวต่อไปนะครับ โอ้ มึงเดินอย่างนี้แล้วกูจะ เอาปืนจ่อยังไงครับ เห็นไหมเป้าไม่ มันยาว เลย เอ้า อย่างที่บอกไปครับ คือถ้าเกิดเราโดนยิง แล้วก็ตายเหมือนกันครับ ชีวิตสุดท้ายแล้ว บาย ความจริง high score ผมคือ จะเยอะกว่าตรงนี้นะครับ แต่ว่า วัดรอบนี้ fail น้ำตาจะไหล ฮ่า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 ขอยิงหน่อยเถอะ ขอยิงหน่อยเถอะ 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 <coughs> ยังคงรอดไปสู่ด่านต่อไปนะครับ <coughs> เริ่ม loading นานแล้ว เพราะว่ามีชีวิตเดียว ไม่เกี่ยวเลย นี่คือหน้าตัวเอกของเรานะครับ หล่อไหมครับ ถึงไม่หล่อแต่ว่า การยิงขั้นเข้าค่อนเทพนะครับ แบบเสือปืนไวแห่ง คือเกม Call of Duty ก็เป็นเกมที่จำลองฉาก ยิงปืนคาวบอยแบบตะวันตกมา ไอ้ยะ สองคน อันนี้มี trick ครับ ก็คือ น้องคนเล็กเขาจะยิงเร็วกว่าพี่ชายเขานะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ยิงน้องคนเล็กก่อนครับ คือซูมคนไหนก็ได้เหมือนกันครับ ฮึบ โอ๊ย bye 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 อ้า ไม่ คือเรายิงทันแล้วครับ แต่ว่า เราหลบกระสุนคนพี่ไม่ทันครับ โม เศร้าเลยครับ ผมปราบไปได้10คนใน15คนนะครับ best score ของผมคือ 252,751 คน ก็เดี๋ยว ก็จบกันไปแล้วนะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ อย่าลืมติดตาม Luxier Channel ถึงจะกาก แต่ว่าก็รักคนดูทุกคนครับ ถุย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ